สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกมShadow of kurgansk นะครับ เงาของคูแกนนะครับคูแกนนี่แม่งใครก็ไม่รู้นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบเกมนะครับ นี่เป็นโหมดเรื่องนะครับซึ่งผมเล่นอยู่ นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ใช้เน็ตใช้ พื้นที่ฮาร์ดดิสก์น้อยมากนะครับ614กิกเอ้ย614เมกนะครับ น้อยมาก เป็นเกม Adventure Survival Zombie Horror อีกต่างหาก แม่งเป็นอะไรที่ คุ้มมากครับผมซื้อมา ในราคา78บาทนะครับจากราคาเต็ม315บาทนะครับ แม่งโชคดีใช่ไหม นะครับนี่คือแหล่งอาหารนะครับ นี่คือแมปไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ไปได้อีกนะครับโอ้โหแม่งไปเรื่อยๆเล่นไม่จบสักที มันก็จะมีรูปปั้นหินสามารถฆ่าเราได้นะครับนี่คือนี่ครับตัวนี้ฮะจุดดำๆนี่ครับ มันสามารถวาร์ปมาฆ่าเราได้ทุกที่เลยนะครับ เป็นเฮียจังไรมากนะครับ เข้า safe zone มันก็ตามมาฆ่าได้ครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอมาสดๆเลยนะฮะ แม่ง จังไรนะครับตายแล้วเกิดใหม่นานๆนี้ฮะนี่ฮะ มันมาแล้วฮะ นี่ฮะ โคตรเฮียนะฮะแม่งกับ Slender Man นะครับตึกตึกตึกแบบพุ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 บ เราทำงี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหันหลังแม่งปุ๊บปุ๊บมาตามหลังมาเลยนะฮะ ไอ้เหี้ย จังไรมากนะครับ ผมนี่เก็บของไม่ทันเลย นะครับตายบ่อยก็ของแตกได้นะครับของในตัวเรา จะลดชิบหายไว้วอด เหมือนรับ damage มาอะไรเงี้ย อะไรวะนั่น อะไรวะน่ะ เหี้ยวะอ๋ออีกานะครับเราสามารถ ยิงได้นะครับปั๊บยิงนกนะฮะ เอาเนื้อมาทำมาแดกได้นะฮะสุดยอดมาก ขนนกเอามาค้าเบ็ดได้นะครับ เบ็ดตกปลานะครับ ปืนนี่โอ้ผมค้ามานานมาก ถ้าแตกไม่เฮียเลยฮะโอ้ โคตรเสียดาย นี่ฮะไอเฮียนหายไปแล้วครับ ดูดิฮะ ต้องหลบอีกนะโอ้เป็นอะไรที่ จังไรมาก ต้องรีบนะครับ นี่ก็คือซอมบี้นะครับนี่กดคลิกค้างจะล็อกหัวไว้นะครับ จะโดนเต็มๆนะครับ แม่น 100% อย่างเงี้ยมันก็แฮกแมป ครับเราแม่งถึกเรื่อยๆครับ นี่ฮะ ตายปุ๊บเราก็ เดินไป เก็บ นี่เป็นอาหาร สามารถกินก็ได้เต็มหลอดเลยนะครับระบบนี้ก็ อย่างที่เห็นนะ ขวานเอาไว้ตัด พวกผนัง รั้วบ้านต้นไม้ประตูนะครับเฉาะไวขึ้น ส่วน เขาเรียกว่าอะไรวะพริกเอาไว้ทุบหิน นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะหินไม่ได้มีแค่หินนะไม่มีไปขุดเหมืองมาไล่อะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนก็พิเศษหน่อยก็มี แร่สีแดงเป็นหินนะครับเรืองแสงเราสามารถเอามา คราฟเป็นพวก ของฮิวได้นะครับแล้วก็ ไอเทมติดตัวใส่มานะครับนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่ครับนี่ครับบวก damage นะครับ ก็บวกค่าอะไรสักอย่างนะครับ ใส่บวกไปนะครับ ถือว่าของตกชิบหายอีกนะครับ ผมต้อง craft กางเกงใหม่อีก ต้องไป เคลือบเส้นใยอีกนะฮะ เป็นอะไรที่เชี่ยมากครับ แม่ อับปีจริงๆ ครับใส่ หมวกครับการพิษนี่คือลดยื้อเวลาตรงนี้นะครับถ้ามันเหลือศูนย์เมื่อไหร่ตัวเราก็จะเริ่มโดนรับถ้าโดนผีตี damage จะโดนแรงขึ้นนะครับ ก็ต้อง ยื้อไว้นะครับแต่ตอนนี้ ใส่พวก status อะไรไว้ก่อนนะฮะ ก็เป็นปลาที่ย่างไว้นะครับ ว่าใส่มันเดิมนะครับดีแล้ว <laughs> นั่นนะครับซอมบี้ก็มีเยอะนะ ไม่เยอะไม่ค่อยเยอะนะครับมีแค่3 4 5 6แบบเท่านั้น3แบบมั้งครับ ตอนกลางคืนจะมีหมาแปลกๆซอมบี้อะไรไม่รู้คุมโฮนกับ Assassin's Creed นี่ ตัวปลาอ้วกก็มีนะครับปลาแม่งทำให้เราอัมพาตได้ เป็นอะไรที่ แคมป์ไฟผมสร้างไว้นะครับ แหมต้อง กินไก่นะ เพิ่ม เพื่อเอาตัวรอดนะครับเกมนี้ก็จะมี ธรรมชาติลงโทษด้วยนะครับนี่ครับแสงนี้เราเข้าไปก็จะโดน เลือดได้มีทั้งสายฟ้า มีทั้งหนูทั้งกระต่ายนะครับเกมนี้แหม ผมเลือกที่จะใช้ ไม้กากๆตีพอแล้ว ได้เนื้อมาแล้วครับ easy มากเก็บแอปเปิลแดกข้างทางได้ด้วยนะครับ ไปที่นะ ยอดมาก ก็จะมีบ้านร้างๆเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ มันยังไม่มีระบบสร้างบ้านนะครับเกมนี้ แต่มันดีตรง เราปาอะไรมันก็เก็บคืนได้นะครับเกมนี้คือพลังงานไอ้รูปปั้นเฮียนั่นนะครับ ถ้ามันเห็นเรานี่คือเฮียเลยมันต้องหนีก่อนนะ เราก็จะเรียกวิ่งฝ่าธรรมชาติเลยลด damage นะครับลดเลือดนะครับไอ้รูปปั้นเฮียนั่นนะฮะเราจะไปมองมันนะครับ ถ้ามองนี่ ความชิบหายวันเกิดแน่นอนนะฮะ เราต้อง ไปทำ quest นะครับ รู้สึกว่ามันให้หาฟิวนะฮะ ไฟฟ้านะครับ มีโรงไฟฟ้าต้องไปรื้อถอน อะไรสักอย่างนะครับ เกมนี้กระโดดไม่ได้นะครับเราต้อง เดินขึ้นเท่านั้น ถ้าแม่งเดินได้ เดินอ้อมอีกใช่ไหม stamina เนี่ยก็ รีไวครับอัพเวลเท่าไหร่มาแล้วไม่รู้ นี่ครับนี่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะครับสามารถล่อซอมบี้วิ่งมาตายได้นะครับเป็นเรื่องที่ดีมาก กดคลิกขวาก็คือตัว G นี่คือเอาไว้ปาใส่นะครับ ปาได้หมดเลยปาล่อได้จริงจริงเกมนี้ครับปาหินล่อมาก็ได้ ปาหอกอัดระยะพอคนก็ได้ครับ ครับ เย้ยฟิว โดนนะฮะ damage 25ครับ ปั๊บโอ้โห stun เลยครับ ปลาตายแล้วครับเรียบร้อย ไม่รู้ตัว ถ้าเป็นหูสีแดงจะเก่งกว่านี้นะครับนี่คือหน้าตา ซอมบี้เอาเฮีย ล้างแอนเลยนะ เก็บยา ครับ ถ้าตกดึกเมื่อไหร่มันจะเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ อันตรายทุกที่เลยนะ แค่อย่าไปมองไอ้ ตัว รูปปั้นเมดูซ่าก็พอนะครับ ไม่เคียเอากูเดินเลยแล้วนี่ว่า ต้องเก็บ stamina ไว้นะครับต้องเก็บของตุนไว้เยอะนะครับ มีทั้งสาหร่ายไว้กินครับ สาหร่ายตกเบ็ดได้ มีแค่ปลากับสาหร่ายเท่านั้นครับตอนนี้ สามารถจับปลาฉลามได้นี่ก็เราสามารถเอาน้ำมากรองได้นะครับ เนี่ยแค่ลงไปน้ำกดตัว E น้ำนี่หนักชิบหายนะครับต้อง2 ขวดก็พอแล้วตั้งกิโลหนึ่งนะน้ำเหี้ยไม่กิโลหนึ่ง หนักชิบหายนะครับชีวิตจริงนี่แม่ง1 ลิตรไม่ใช่เลย กระป๋องนะครับสามารถ ไปครับ รู้สึกว่า มันมีอะไรสักอย่างตอนนี้นะ ใน quest มันบอกนะครับ ก็ เนี่ยซอมบี้ชิบหายแล้ว ครับ ก็ไม่รู้กันว่านี่มันเป็นวอลลุ่มนะครับเอามาทำไมนะครับ ส้นตีนหรือเปล่า ต้องได้ใช้แน่ในอนาคตนะครับ แล้วพลังงาน โบกมือเซฮายต้องรีบหนีก่อนเอา ไปจุดที่ใกล้บ้านเราที่สุดนะครับเพราะแม่งรูปปั้นนี้มันจะ จังไรมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นี่ครับโอ้โหร้องไห้คร่ำครวญเลยนะ นี่ก็คราฟได้นะครับขวาน damage แรงมากครับ ผมมีอยู่นี่ก็ตามจังเลยนะฮะ ครับ มา ตะปูก็ไปทำไม้ ตีได้นะครับไม้ตะปูเนี่ยสองตะปู ลงอายันนะครับ โอ้เชี่ยเชี่ยเนี่ยรถแรงมากครับ แต่เราชาร์จเบาก็จะเป็นอย่างนี้โอ้เชี่ยโอ้ย โอ้ยจำไม่ได้กูโอ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะเยอะ ดักคิวหน้าบ้านแม่งเลย มาเลย จะ ไม่ได้แดก ล็อกหัวแม่งยิงเลย ครับเป็นอะไรที่ easy เอ้ย เข้ามา safe zone ไม่ได้หรอก ไม่ได้แดก นะครับ ต้อง craft ของแล้ว craft เสื้อใส่ นะติดเชื้อแล้วครับตอนนี้สังเกตที่บนซ้ายมือนะครับหลอดติดเชื้อสีเหลือง 99 นะฮะนั่นแหละฮะ เราต้องกินยากด F1 นะครับแก้ ติดเชื้อไม่ต้องค้าไปเลยนะครับดีมากเลย drop อัตโนมัติ นี่ก็ขายยาเอง นี่ไม่จำเป็นครับ ระบบก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็นเรื่องตามเรื่องไปเรื่อยนะครับ ก็ เรื่อยๆนะ คงมีอะไรแล้วเหรอครับ ในคลิปก็มีอยู่แค่นี้ นะฮะ นี่เป็นระเบิดนะครับ damage นี่200ดอกเดียวตายหาหมดเลยนะฮะแต่ไม่สามารถทำลายรูปปั้น เมดูซ่าได้นะครับ มันบุกมาฆ่าเราในบ้านได้เลยนะครับไม่โคตรเชี่ยมากนะฮะ บิ๊กไมค์กระโดดอย่าง jumper เลยปุ๊บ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  เนี่ยสมมติมันอยู่ตรงนี้ เราเดินไปข้างหน้าปุ๊บหันหลังมาดูแม่งตามมาตรงนี้แล้วนะโอ้โหเชี่ยมาก แม่ง ไปที่ คำบรรยาย ระบบในเกมนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วผมว่า สังเกตแค่นี้แหละเดินไปก็มีเสียงถ้ามีเสียงเต้นหัวใจตึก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 นี่คือ มันจะ มีไอ้รูปปั้นหินเดินตามเข้ามาฆ่าเรานะครับ แบบบิงมาเลย jump scare แม่งน่ากลัวกับ Slender Man อีก แม่งเหี้ยมากนะครับ ผมขอจบ วิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ